เอาแล้วครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้เรากลับมาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า The Forge กันอีกแล้วนะตอนนี้ ผมเป็นหน้าหน้า Roblox อ่ะตอนนี้ map นี้คนเล่นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น เลยนะคนเล่นอย่างเยอะเลยจากเมื่อประมาณ สองสาม วันที่แล้วคนเล่นยัง ประมาณ สองสามหมื่นเองตอนนี้อยู่เป็นหลักแสนแล้วอะ ถือว่า map กำลังไปได้สวยเลยนะแล้วก็ในคลิปนี้เราจะมาพาไปหาจอบเป็นจอบอันต่อไปที่ผมคิดว่าจะซื้อจอบที่มันอยู่ในโลกหนึ่งนั่นเองจอบที่มีชื่อว่า Arcane Pickaxe นะโดยวิธีทำจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยอย่างแรกเลยเราต้องเปิดประตูวาร์ปก่อนแล้วก็กลับไปโลกหนึ่งอ่ะนะครับตอนนี้ผมก็กลับมาอยู่โลกหนึ่งกันแล้วนะแล้วก็ อย่างแรกเลยที่เราต้องทำก็คือการวิ่งมาแล้วก็มาคุยกับคนนี้คนนี้ที่ชื่อว่าบานนะกด E เข้าไปแล้วก็คุย สนทนากันเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีให้ถามว่าจะสนใจรับ quest อะไรประมาณนั้นไหมให้คุณกดรับมาเลยนะแล้วก็อย่างนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือไปหากีตาร์ให้เขาโดยการ เข้าไปในถ้ำ แล้วก็มันจะมีจุดจุดรับจุดของกีตาร์อยู่ โดยการเข้ามาปุ๊บ มันจะมีทางสามทางตรงนี้ใช่ไหมให้คุณหันซ้ายมาเลย แล้วก็เดินลงมาทางนี้มันจะมีพุ่มไม้อยู่ตรงนี้ให้เดินเข้าไปได้เลย มันจะเหมือนเป็นหลุมหลุมลับมุดลงมาเลย นี่แล้วก็จะเข้ามาเจอกับโครงกระดูกนะเปิดไฟหน่อยนะ นี่แล้วก็ มันจะมีกีตาร์ตั้งอยู่บริเวณนี้นะให้คุณกดเก็บไปเลยแล้วโครงกระดูกนี้ก็สามารถคุยได้นิดหน่อยนั้นพอคุณเก็บเสร็จก็เดินขึ้นกลับไปเลยนั้นก็ขึ้นกลับไปแล้วก็ไปส่ง quest ให้บาสนะเดินไปเลยแล้วก็เอาไป คืนให้กับคนที่ชื่อบาสคนนี้เห็นเขาก็ จะมายืนเล่นกีตาร์อยู่แบบนี้แล้วก็เขาจะให้เป็นของรางวัลรางวัลที่เราทำภารกิจสำเร็จคือการส่งมอบกุญแจมาให้เราเป็นกุญแจที่เอาไว้เปิดประตู โดยประตูนั้นจะอยู่ในถ้ำเหมือนกันมันอยู่ตรงไหนก็เดินเดินตามผมมาได้เลยตอนแรกลงมานะแล้วก็ ออกไปทางขวาสุดนี่ตรงนี้เลย มุดเข้าไปมุดเข้าไป แล้วก็เดินตรงไปยาวๆเลยนะ เดินตรงมาเลยวันนี้มีซอมบี้ก็พยายามหลีกเลี่ยงก็ได้ถ้าไม่อยากโดนมันตีอ่ะ ก็เดินมาต่อเดินมาต่อนี่ตรงนี้นะมันจะมีเป็นประตูอยู่บริเวณนี้เป็นประตูเป็นลูกกรงอยู่ คุณต้องใช้กุญแจที่ได้มาจากบาสกดเปิดประตูตรงนี้ไปจากนั้นมันก็จะเปิดเข้ามาคุณก็สามารถเข้ามาในโซนนี้ได้แล้วก็นี่เดินเข้ามาอีก คุณจะได้เจอกับ นี่เลย Arcane Pickaxe Pickaxe นี้ถือว่าเรียกว่าได้ว่าเกือบจะ end game แล้วนะเพราะว่า Pickaxe end game จริงๆอ่ะน่าจะอันห้าแสนนะที่อยู่ในโซนลาวาเดี๋ยวเรามาดูเซต Pickaxe อันนี้แล้วกันนะ Arcane Pickaxe ราคาที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน นะ Arcane Pickaxe มีพลังการขุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วก็มี Mine Speed อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ มี Luck Boost ก็คือเพิ่มโชค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถใส่ rune slot ได้สาม rune นะ แต่ตอนนี้ เท่าที่ดูแล้วคือคุณเห็นนี่หรือเปล่าเงินผมเงินผมไม่พอ รู้ไหมผมจะทำอะไร นี่เลย Pickaxe ผม ที่ได้มาจากการซื้อเมื่อไม่นานมานี้ผมจะเอามันไปขายกันแต่ก่อนจะขายผมต้องไปซื้อ Pickaxe ก่อนต้องมี Pickaxe อย่างต่ำหนึ่งอันนะที่ผมจำได้ ไม่งั้นมันจะไม่ไม่ขาย Pickaxe ก็หวังว่าจะพอนะไอ้เงินเงินที่ได้จากการขาย Pickaxe เนี่ย ถือว่าจะได้ประมาณห้าหมื่นนะน่าจะพอดีเลยล่ะ Pickaxe ที่มาแทนที่ นะนี่จะได้ pickaxe นี้มา แล้วก็มาขายกับลุงมาเบิล pickaxe ไมคิวเราใช้มาได้ผ่านประสบการณ์กันมาออกเดินทางกันมา ยากลำบาก ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องจากลากันแล้วห้าหมื่นหกร้อยยี่สิบห้านะตกลงครับขายเลย อ่าก็ได้มาหนึ่งแสนสองหมื่นหกพันนะ ทีนี้เรากลับเข้าไปเลยได้เวลาไปซื้อ pickaxe pickaxe อันนี้กันอ่าแล้วก็ถ้าถามว่า pickaxe อันนี้กับ pickaxe Arcane pickaxe เนี่ยกับไอ pickaxe Magma Lava เนี่ยที่ไม่ใช่ pickaxe ลับนะ ไอ Magma Lava จะราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งแสนห้าหมื่นนะ pickaxe นี้ราคาอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน โดยส่วนตัวผมคิดว่า pickaxe นี้น่าจะดีกว่านะ เนื่องจากมันมี การตีเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย แต่ pickaxe อันนู้นเหมือนจะไม่มี แต่แลกกับที่ได้ damage ที่แรงกว่า อันนี้หนึ่งร้อยสิบห้า แต่ว่าแมกมาเนี่ยเหมือนจะหนึ่งร้อยสามสิบห้านะ แล้วก็ rune slot Magma เหมือนจะใส่ได้แค่สองที่ผมจำถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจะผิดก็ขอโทษด้วย แล้วก็อันนี้ใส่ได้สามนะ มาแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะได้เวลาซื้อแล้วล่ะ yes ขึ้นไปเลย let's go นี่ได้มาแล้ว Arcane pickaxe ผมลองถือดูหน่อยแล้วกัน ปุ๊บ อุ้ย สวยอะ ทองอารามเลย มีเหมือนเป็นเพชร emerald gem อยู่ด้วยนะตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปดูราคาตอนที่จะใช้ใส่ rune หน่อยแล้วกันนะ ว่าไอการใส่ rune เนี่ยมันใช้ราคาประมาณเท่าไหร่ น่าจะแพงเอาเรื่องอะแต่ pickaxe ราคาเป็นแสนอะคือโดยตัวเกมนี้ยิ่ง pickaxe แพงยิ่งอุปกรณ์ที่เราจะ enchant แพงมันก็ราคาที่ enchant มันก็จะแพงขึ้นตามนั้นไปนะ มาลองใส่ rune กันดูสิว่า rune หนึ่งช่องเนี่ยมันใช้ประมาณเท่าไหร่ คิดว่า น่าจะแพงน่าดูอะใส่ได้สามช่องนะ rune หนึ่งช่องใช้โอ้โห สามหมื่นเจ็ด อย่างเยอะเลยนี่ว่าผมน่าจะต้องฟาร์มอีกยาวอะถึงจะอัปเกรดจบนี้จน จนตึงนะ แต่กว่าผมจะอัปเกรดจนตึงผมผมไม่แน่ใจว่าจะหา rune ได้ทันไหมบางทีผมอาจจะได้ไปซื้อไอ้ pickaxe end game ก่อนก็ได้อันห้าแสนอะไหนๆก็ได้มาแล้วมา ขอไปรีวิวหน่อยแล้วกันโดยการไปขุดที่โลกสองนะตอนนี้เรามาเมืองที่สองแล้วนะแล้วก็ ยิงไปเลยบินกับปืนใหญ่ไปเลย เออแล้วก็ไหนๆก็มาแล้วผมขอพาไปดูไอ้ pickaxe Magma เลยแล้วกัน แมกมาที่ผมพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่าถ้าเทียบกันอันไหนดีกว่า ถ้าในเรื่องด้านราคานะผมว่าอันนี้ดูคุ้มค่าคุ้มค่ากว่านะ pickaxe Arcane เนี่ย แล้วก็ส่วนตัวก็คือสวยกว่าด้วย นี่เลยเดินตรงมาแล้วก็มันจะอยู่ตรงนี้นะนี่เป็น Magma pickaxe ราคาที่หนึ่งแสนห้าหมื่นนะนี่เห็นไหมก็ luck boost จะอยู่ที่สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์จะขุดแรงขึ้นนะแต่ว่าไม่มี speed การขุดก็คือจะขุดช้าหน่อยแต่ไอแต่ไอที่ไอ Arcane pickaxe เนี่ยจะขุดเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะแล้วใส่ rune Magma เนี่ยได้สองช่องส่วน Arcane ใส่ได้สามช่องเดี๋ยวเราจะลองมาขุดดูกันก่อน เราจะมาเริ่มต้นด้วย Basalt Core นะดูที่ว่าได้เท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกประมาณหกครั้งนะ Basalt Core ก็พังไปแต่ถ้าเป็นแร่ใหญ่ๆอะผมลองไปหาไอ้แร่แบบ basalt vein อะแบบแร่ใหญ่แร่ใหญ่แบบเนี้ย มาดูสิหนึ่งกี่ทีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบ ก็ถ้าจะตีกลมๆก็ประมาณยี่สิบทีนะถึง basalt vein จะพังแต่เวลานี่คิดว่าน่าจะความความเร็วน่าจะพอๆกับแมกมานะ ถ้าเขาเรียกอะไร damage เฉลี่ยต่อวินาทีน่าจะพอๆกับแมกมา น่าจะไม่ต่างกันมากนะก็เดี๋ยวผมขอลองไปขุดแร่แบบ แร่ลาวาหน่อยกันแร่แมกมาเนี่ยมีตรงไหนให้ขุดบ้างเนี่ยขอเดินหาแป๊บนึงนะตรงนี้แล้วกันปุ๊บ เฮ้ยไม่ใช่นี่นี่ basalt vein เดี๋ยวนะเพื่อนมาขุดแร่แมกมามาแล้วเนี่ย ไม่เห็นมีเลย ไปไหนหมดนะแร่แมกมาแร่ลาวาละชื่อว่า lava core มั้ยถ้าจำไม่ผิดอ่ะเฮ้ยแร่ไปไหนหมดอ่ะ ไม่เห็นแร่เลย ใครมาขุดมาแล้วเนี่ย อ่าแล้วก็ตรงนี้นะที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้เป็น จุด ไว้ซื้อ พี เอ็ก ราคาห้าแสนนะ โดยวิธีการเข้าเนี่ยเหมือนเขาจะให้พุ่งพุ่งเข้าจากโซนอะไรสักอย่างเนี่ยต้องหาต้องหาจุดอ่ะมันจะมีจุดจุดที่พุ่งเข้าไปได้แล้วก็โอ้โหถ้าจะขุดยากเลย พวกนี้ไล่ตามตลอดเวลาเลยโอ้ผมยังสู้ไม่ค่อยไหวนะพวกนี้มันผมยังจับจังหวะไม่ค่อยถูกอะ พวกไอ้พวกคนโหดเนี่ยพี่มันมันเร่เร่หายไปไหนหมดเนี่ยที่ที่แถวนี้รู้สึกว่าปกติมีกันเยอะนะครับมันเหลือแค่นี้นะเพื่อนน่าจะมาขุดกันบ่อยจนแบบแร่หมดแล้วมีหรือเปล่าแร่ ไม่ใช่นะ ใช่แร่ตรงนั้นมันจะสนใจผมไหม ขอขุดเรือกัน volcanic เราขอลองตีดูหน่อยกันเผื่อจะโจมตีไหวแล้ว ได้หลบโอ้โหเกือบตาย รอดไม่ได้ไงเนี่ย โอ้โหเลือดนิดเดียวสู้ยากจัดเลยไอตัว Reaper เนี่ยไอตัว skeleton ตัวยักษ์เนี่ยงั้นผมลองเข้าไปกันใหม่นี่ มันจะตายแล้วเมื่อกี้อ๋อจะไม่มีใครไปแย่งนะโอ้มาทางนี้เอ้ยนี่ไงมี volcanic rock แล้ว เดี๋ยวขอเคลียร์กับไอตัวนี้ก่อน ปูม ลองขุดดูดีกว่า volcanic rock เดี๋ยวมาไหน เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสิบสามสิบสามสองสามสามสี่สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด ประมาณถ้าตีกลมๆก็น่าจะสามสิบห้าทีนะ ขึ้นอยู่กับความแรงมาด้วยความแรงมันจะไม่เท่ากันนะความแรงของการเหวี่ยงแต่ละครั้งอะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะแล้วก็ใครอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับแบบนี้หรือว่าเล่นแบบอะไรก็สามารถส่งมาใต้คอมเมนต์ได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไว้เท่านี้ก่อนนะ แล้วก็ see you.